อยู่กับปัจจุบันความสุขเพิ่มขึ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความสุขไม่ได้อยู่ไกลแต่อย่างใด มันอยู่ในช่วงเวลานี้เดี๋ยวนี้ตอนที่คุณกำลังฟังเสียงของเราด้วยสติ ก็เหมือนพร้อมฟังเสียงของตัวเอง ในยุคที่ผู้คนมักจะเร่งรีบ ไล่ตามความสำเร็จและจดจ่ออยู่กับเป้าหมายในอนาคต เรามักลืมไปว่าช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือปัจจุบัน การใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ เป็นกุญแจสำคัญที่สามารถเพิ่มความสุขในชีวิตได้มากกว่าครึ่ง และเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการดูแลสุขภาพใจของเราให้เข้มแข็งขึ้น เมื่อเราตื่นเช้าขึ้นมา และหยุดสักครู่เพื่อรับรู้แสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่าง สูดลมหายใจลึกๆ และรับฟังเสียงนกร้อง เรากำลังอยู่กับปัจจุบันณขณะนั้น โดยไม่ปล่อยให้ความคิดเรื่องงาน ความกังวลเกี่ยวกับอนาคต หรือความเสียใจจากอดีต เข้ามารบกวนใจ ช่วงเวลาสั้นๆที่เราเชื่อมต่อกับปัจจุบันแบบนี้ มีผลต่อความสุขทางใจอย่างมหาศาล หลายคนอาจสงสัยว่าการอยู่กับปัจจุบันจะทำให้เราหลงลืมเป้าหมาย หรือไม่วางแผนชีวิตหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่เลย การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่การละทิ้งอนาคต แต่คือการวางใจและตั้งมั่นในทุกสิ่งที่เรากำลังทำในแต่ละขณะ โดยที่ยังคงมีเป้าหมายชัดเจน แต่ไม่ยึดติดและวิตกกังวลจนเสียความสุขไป หนึ่งในประโยชน์สำคัญของการอยู่กับปัจจุบัน คือการลดความเครียดและความวิตกกังวล เพราะความคิดฟุ้งซ่านมักเกิดจากความกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือเสียใจกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว การฝึกสติช่วยให้เรารับรู้ว่าความรู้สึกเหล่านั้นเป็นเพียงความคิดไม่ใช่ความจริง และเราสามารถเลือกที่จะไม่จมอยู่กับมันได้ อีกด้านหนึ่ง การอยู่กับปัจจุบันยังช่วยให้เราสัมผัสความงดงามของชีวิตได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มของคนรัก เสียงหัวเราะของลูกๆ หรือรสชาติของกาแฟแก้วโปรด เมื่อเราให้ความสนใจในรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้ เราจะพบว่าความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากความสำเร็จใหญ่โต แต่แฝงอยู่ในทุกวันของชีวิต นอกจากนี้การมีสติอยู่กับปัจจุบันยังเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดี เพราะเมื่อเราฟังใครสักคนอย่างตั้งใจ ไม่ใช่เพียงได้ยิน แต่เรากำลังมอบความใส่ใจและความเคารพในความเป็นมนุษย์ของเขา ซึ่งนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และเปี่ยมด้วยความเข้าใจ ในด้านสุขภาพกาย การอยู่กับปัจจุบันยังช่วยให้เรารับรู้ความต้องการของร่างกายได้ชัดขึ้น เช่นความหิว ความเหนื่อย หรือความเครียด ซึ่งเราจะสามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสม เช่น การพักผ่อน การออกกำลังกาย หรือการดูแลอาหารการกิน ส่งผลให้สุขภาพดีขึ้นตามลำดับ การฝึกอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่เรื่องยากเกินไป เพียงเริ่มจากการให้เวลาเงียบๆกับตัวเองในแต่ละวัน ลองนั่งสมาธิ หายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว หรือฝึกทำกิจกรรมต่างๆอย่างมีสติ เช่นการล้างจานเดินเล่นหรือดื่มน้ำ โดยไม่ปล่อยให้ใจล่องลอยไปกับความคิดอื่น การฝึกแบบนี้เมื่อทำบ่อยๆจะกลายเป็นนิสัย และเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกไปอย่างสิ้นเชิง แม้ในวันที่เผชิญกับปัญหา การอยู่กับปัจจุบันยังช่วยให้เรารับมือได้อย่างสงบขึ้น เพราะเราไม่ได้จมอยู่กับคำถามว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น หรือจะเกิดอะไรต่อไป แต่เรามีพื้นที่ว่างในใจมากพอที่จะมองปัญหาอย่างเป็นกลาง และหาทางแก้ได้อย่างสร้างสรรค์ สุดท้ายความสุขไม่ได้อยู่ไกลแต่อย่างใด มันอยู่ในช่วงเวลานี้เดี๋ยวนี้ ตอนที่คุณมีสติและเข้าใจว่าความสงบเรียบง่าย และการรู้คุณค่าของชีวิต คือสิ่งที่เติมเต็มหัวใจของเราได้อย่างแท้จริง เมื่อเรารู้จักคุณค่าของการอยู่กับปัจจุบัน ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะเราจะไม่หลงทางไปกับความคิดที่ไม่แน่นอน แต่จะมั่นคงอยู่กับสิ่งที่จับต้องได้ และมีความสุขยิ่งขึ้นในทุกๆวัน ธรรมชาติของอดีต ปัจจุบัน อนาคต ปัจจุบันคือสิ่งที่จัดการได้ ปัจจุบันมีคุณค่าต่อทุกลมหายใจ ความเข้มแข็งสร้างได้ในปัจจุบัน คุณในอดีตเป็นอย่างไร มันผ่านไปแล้ว อย่าให้ความสำคัญ คุณในอนาคตยังไม่รู้เป็นอย่างไร อย่าค้นหามัน ทุกสิ่งที่มองเห็นจับต้องได้ปัจจุบัน คุณมีสิทธิ์มีโอกาสจับต้องมัน สิ่งที่ไม่น่าสัมผัสจับต้องในปัจจุบัน คุณหลบหลีกมันได้ อดีตอาจมีภาพจำ ถ้าภาพสวยงาม จงวางมันไว้ให้เป็นความสุขปัจจุบัน หากภาพนั้นเจ็บปวด จงทิ้งให้ไกล ให้เป็นภาพที่เลือนลางและหายไปในที่สุด มันก็แค่ภาพจำที่ไม่มีผลอะไรกับคุณ คุณรักปัจจุบันมากกว่าอดีตและอนาคต เท่ากับคุณรักตัวเองได้มากที่สุด เท่าที่คุณจะรักตัวเองได้ทั้งชีวิต คนที่อยู่รอบตัวคุณในปัจจุบันจะดีหรือไม่ดี เขาก็จะกลายเป็นคนในอดีต การกระทำของเขาจึงเหมือนภาพหนึ่งเช่นกัน ส่วนคนดี คนที่เรารักมาก คือภาพที่ดีที่สุดในวันนี้ เราจึงรักวันนี้ รักเขาเดี๋ยวนี้ มีคนมากมายที่ปัจจุบันมองเห็นคุณ คุณจะเป็นแบบอย่างของความสุขสดใสได้เสมอ ถ้าคุณแสดงให้เขาเห็นว่าคุณมีความสุขกับปัจจุบันเสมอ เพราะคุณไม่เคยโกรธใคร ไม่เคยว่าใคร ไม่เคยเปรียบใคร ไม่ทำร้ายใคร คุณมีรอยยิ้ม มีความปรารถนาดีให้คนอื่นมากพอไหม คุณดีพอที่คนรอบข้างจะรักไหม ถ้าไม่ คุณรู้แน่ๆ ว่าตัวคุณในปัจจุบัน สมควรได้รับความรักความเอาใจใส่หรือไม่ ถ้ายังไม่สมควร คุณก็รู้เช่นกันว่า คุณจะเปลี่ยนตัวเองให้มีความสุขกับปัจจุบันได้อย่างไร การรู้คุณค่าของปัจจุบัน คือรากฐานสำคัญของความสุขที่ยั่งยืน การตระหนักถึงพลังของช่วงเวลานี้ ไม่เพียงช่วยให้เราปล่อยวางอดีตและอนาคต แต่ยังทำให้มีชีวิตที่เปี่ยมด้วยสติ ความรัก และความหมายอย่างแท้จริง คุณรักปัจจุบันมากกว่าอดีตและอนาคต เท่ากับคุณรักตัวเองได้มากที่สุด เมื่อคุณหันกลับมาให้ความสำคัญกับช่วงเวลานี้ คือการเลือกให้ความรักกับตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม คุณจะไม่กังวลในสิ่งที่ผ่านไป หรือหลงไหลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง คุณจะเห็นว่าความสงบสุข ความอบอุ่นและความมั่นคง ล้วนเกิดขึ้นจากการยอมรับ และอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง คนที่อยู่รอบตัวคุณในปัจจุบันจะดีหรือไม่ดี เขาก็จะกลายเป็นคนในอดีต ทุกความสัมพันธ์ที่ดำเนินอยู่ในขณะนี้ ล้วนมีบทบาทต่อจิตใจเราไม่มากก็น้อย การเข้าใจว่าทุกคนที่เราพบเจอวันนี้จะกลายเป็นเพียงอดีตในวันพรุ่งนี้ จะช่วยให้เราปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างอ่อนโยน ให้อภัย และเห็นคุณค่าของการมีอยู่ของกันและกัน ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตาม ความเข้าใจนี้ทำให้เราเลือกที่จะรักชื่นชม และให้อภัยง่ายขึ้น พร้อมทั้งไม่ยึดติดกับอดีตของใคร มีคนมากมายที่ปัจจุบันมองเห็นคุณ คุณอาจไม่รู้ว่าในเวลานี้ มีบางคนกำลังมองคุณอยู่ด้วยความชื่นชม ด้วยแรงบันดาลใจ หรือด้วยความหวัง ความสุขในปัจจุบันของคุณ อาจเป็นแสงสว่างเล็กๆ ที่ส่องทางให้ผู้อื่นได้เช่นกัน การที่คุณยิ้มให้ชีวิตในทุกวัน เป็นการมอบแรงใจให้กับโลกใบนี้โดยไม่รู้ตัว จงถามตัวเองว่าวันนี้คุณได้เป็นคนดีกับคนรอบข้างหรือยัง คุณให้อภัยได้ไหม คุณหวังดีได้ไหม เพราะหากคุณไม่เคยคิดร้าย ไม่เคยเบียดเบียนใคร คุณจะรู้สึกเบาสบายอย่างอัศจรรย์ ชีวิตของคุณจะเปล่งแสงแห่งความเมตตา และผู้คนจะสัมผัสได้ว่า คุณเป็นคนที่มีความสุขอยู่กับปัจจุบันจริงๆ ถ้าคุณยังไม่ดีพอในวันนี้ คุณรู้แน่ๆว่าคุณจะเปลี่ยนได้ทันที ไม่มีอะไรที่แน่นอนเท่ากับสิ่งที่คุณทำได้ในตอนนี้ ถ้ารู้ว่าตนเองยังขาดอะไร ยังไม่สมบูรณ์แบบ ยังไม่น่ารักเท่าที่ควร ก็จงใช้ช่วงเวลานี้เพื่อเปลี่ยนแปลง พัฒนาตัวเอง ด้วยการคิดดี พูดดี ทำดีกับตนเองและผู้อื่น ชีวิตจะค่อยๆเต็มเติมด้วยความสุขที่เกิดจากการลงมือทำในปัจจุบันเท่านั้น เพราะปัจจุบันคือรางวัล ปัจจุบันจะเป็นรางวัลที่ดีที่สุดของเรา เมื่อเราหยุดวิ่งไล่สิ่งที่ยังมาไม่ถึง และไม่จมอยู่กับอดีตที่ไม่มีวันกลับมา เราจะเห็นว่าปัจจุบันคือของขวัญชิ้นล้ำค่า ทุกลมหายใจคือโอกาสใหม่ ทุกย่างก้าวคือการเริ่มต้นใหม่ เราจะรู้สึกขอบคุณ แม้เพียงแสงแดดยามเช้า และเสียงหัวเราะของคนที่เรารัก และนี่คือความสุขแท้จริงที่เงินซื้อไม่ได้ การให้คุณค่าในปัจจุบัน ไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตให้สงบสุขและมีพลัง แต่ยังช่วยให้เราอยู่กับโลกอย่างเข้าใจ มีเมตตา และมีเป้าหมายอย่างแท้จริง เมื่อเราหยุดมองอดีต หยุดค้นหาอนาคต และหันมาอยู่กับเดี๋ยวนี้อย่างเต็มที่ ความสุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเกิดขึ้นได้ในทันที โดยไม่ต้องรออะไรอีกต่อไป